จะแสดงถึงเรื่อง คุณพระพุทธเจ้าเอาเฉพาะคุณพระพุทธเจ้าอย่างเดียว ให้ฟัง พุทธศาสนาของเราที่จะตั้งขึ้นได้ ก็เพราะพระพุทธเจ้า ท่านเป็นผู้รู้ผู้เห็นก่อนอื่นคนทั้งโลก อุปมาเปรียบเหมือนกันกับว่า ไก่ ตัวใดออกก่อนตัวนั้นน่ะตัวใดเบาะ ออกมาเป็น ตัวไก่ก่อนตัวนั้นเรียกว่า ตัวก่อนเกิดก่อนเพิ่นก่อนเกิดก่อนตัวอื่น พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ก่อน มนุษย์สัตว์ทั้งหลายที่จะรู้เห็นจริงรู้จริงเห็นจริง จึงว่าเป็นผู้เกิดก่อน แล้วจึงได้ตั้งศาสนาลง คือว่าไม่ได้ตั้งที่อื่นหรอก ตั้งตัวพระองค์นั่นน่ะ ให้เป็นพุทธศาสนาขึ้นมา แล้วก็สอนมนุษย์สัตว์ทั้งหลายทั่วไปหมด ไม่ได้เลือกชั้นวรรณะบุคคล หนุ่มแก่ไม่ว่า นั่นเรียกว่าศาสนาจะตั้งขึ้นได้เพราะพระพุทธเจ้าก่อน พระพุทธเจ้าท่านบำเพ็ญบารมีมาถึงสี่อสงไขย มันเหลือขนาดหนานับ จึงเรียกว่าอสงไขย หลายภพหลายชาติเหลือเกิน นับหมื่นกันแสนกัปอนันตชาติ กัปก็ยังน้อยกันก็ยังน้อยอยู่ บำเพ็ญบารมีปรารถนาโพธิญาณด้วยความสงสารเอ็นดูมนุษย์สัตว์ พระพุทธเจ้าได้ชื่อว่าเป็นหมอ คนหนึ่ง สำหรับคนเป็นโรคจิต ยาคือธรรมโอสถ สำหรับที่จะวางให้ รักษาโรคอันนั้น ให้หาย หายจริงๆหายจนพ้นจากโลกเลยพ้นจาก เกิดแก่เจ็บตายหายจริงๆไม่เหมือนกับหมอธรรมดาถึงสามัญชนนี้ จะรักษาอาการหายเป็นสิ่งเป็นส่วนๆไป เช่นเป็นไข้เป็นหนาวหรือเจ็บหัวปวดท้องรักษาหายเป็นส่วนๆไป แล้วจะกลับ เกิดขึ้นมาอีก ส่วนยาธรรมโอสถพระพุทธเจ้า เมื่อเป็นโรคภายในใจ คือกิเลสหุ้มห่ออยู่ภายใน เรียกว่าโรคหัวใจ ความโลภความโกรธความหลง ความมัวเมาประมาท มันกินอยู่ภายในใจ เรื่องทิฏฐิมานะเรื่องอาสวะทั้งหลายหมด นั้นฝังอยู่ภายในใจ ยาธรรมโอสถ ที่พระองค์สอน อาจสามารถที่จะขุดค้นขึ้นมาสามารถระงับดับสูญไปได้ อันนั้นเรียกว่า โลกระงับหายไป คนนั้นก็จะอยู่สุขสบาย ไม่กระซับกระส่ายเดือดร้อน อยู่สบายในโลก เมื่อละโลกนี้ไปแล้ว ก็เป็นอันละจริงๆไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายอีก พระพุทธเจ้ายังได้ชื่อว่าเป็นหมอ พระพุทธเจ้าได้ชื่อว่าเป็นนายก นายโกผู้นำโลก นำให้คน ให้มนุษย์ชาวโลกทั้งหลาย ตลอดเทวดาอินทร์พรหม นำไปสู่สุคตินำไปสู่ทางที่ดี พระองค์เบียดเบียน สัตว์คือว่าเบียดเบียนกิเลสนั่นเอง ทำลายกิเลส เบียดเบียนกิเลส ทำให้คนพ้นจากความทุกข์ทรมาน ตัวกิเลส มันเป็นเหตุ เกาะอยู่ในสันดาน พระองค์จะเทศนาให้ ระงับดับกิเลสนั้นเรียกว่าเบียดเบียน แต่ไม่ได้เบียดเบียนคน แต่บางคนอาจจะว่าเบียดเบียนตนอาจจะว่าเบียดเบียนคนก็ได้ คือหวงแหนอยู่ ไม่อยากจะให้ พระองค์เทศนา อย่างสามัญชนทั่วไป เราประพฤติชั่ว เหลวไหลเช่นคนขโมย คนลักฉกขโมยต่างๆ ถูกตำรวจปราบปรามถูกตำรวจ ไล่จับ หาว่าตำรวจเบียดเบียน ลูกเต้าลูกหลาน ประพฤติชั่วพ่อแม่ สั่งสอนอบรม ให้ความชั่วให้งดเว้นจากความชั่ว หาว่าพ่อแม่นั้น เบียดเบียนตนเกลียดโกรธตน อันนี้ก็ชั้นเดียวกัน คนที่ชอบชั่ว เป็นต้นว่าดื่มสุรายาเมา ติดเสียจน งอมแงมไปหมด เขาสอนให้ละ มันเป็นความชั่ว หมดทั้งทรัพย์สินเงินทองหมดทั้งสติปัญญาหมดทั้งความละอายหิริโอตตัปปะไม่มีในตัว สอนให้ละ หาพระองค์เบียดเบียน อย่างนี้เป็นต้น ในการที่จะเทศวันนี้ เทศเรื่องพระคุณของพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะ พระคุณมี9บท แต่ไม่ได้แสดงถึงเรื่องอันนั้น อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ มีถึง9บท แต่จะแสดงย่นย่อ มี3บท คือเมตตา คุณกรุณาคุณ ปัญญวิสุทธิคุณทั้งสามเนี่ย เมื่อเทศทั้งสามนี้ก็จะเกี่ยวทั้งเรื่อง ทั้งเก้านะเหมือนกัน บรรดาคุณทั้งหลาย ที่แสดงถึงเก้าถึง อะไรก็ตามเถอะ ถ้าแสดงถึงเรื่อง คุณนะมันเกี่ยวเนื่องถึงกันหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เว้นเสียแต่ว่า ผู้ที่อธิบาย ผู้ที่แสดง จะแสดงตอนไหนก็ได้ หรือผู้ที่ฟัง ฟังไม่ถูก อาจจะฟัง เข้าใจไปคนละอย่าง แสดงพระคุณของพระพุทธเจ้า เมื่อแสดงในคุณพระพุทธเจ้าอาจจะไปพุทธขึ้นหนึ่งนุ่น ระลึกถึงคุณบิดามารดาคุณอุปัชฌาย์อาจารย์คุณก็ได้ เพราะเหตุที่จิตของเรา ผู้ที่ฟัง ไม่ตั้งมั่นอย่างลงที่เดียว เกิดจากจิต และ ที่จะอย่างรู้ถึงเรื่องคุณของพระเจ้าจริงๆนั้น ไม่มีใครสามารถ จะพูดได้หมด คุณพระเจ้ามีอเนกอนันต์ เหลือที่จะคณนานับ เหลือที่จะพรรณนา ถ้าหากแสดงก็แสดงตาม มติและความเห็นของตนเท่านั้นนะผู้แสดง ท่านยังพูดถึงเรื่อง พระพุทธเจ้าแต่ละองค์ มาอุบัติขึ้นในโลก แสดงของคุณ พระพุทธเจ้าองค์ที่ อุบัติขึ้นมาแล้ว จนสิ้นพิชน ก็ไม่มีที่สิ้นที่สุด ท่านแสดงไว้อย่างนั้น นี่แสดงถึงเรื่องเมตตา ความเมตตาสงสารของความเมตตา พระพุทธเจ้านั้น ท่านอุปมาเปรียบเหมือนกันกับ พื้นแผ่นพสุธา ใครจะอุจจาระปัสสาวะ ใครจะทิ้งขยะ หมุนฝอยไหลแสงลงไปในที่นั้นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แผ่นดินไม่รู้สึก เกลียดไม่รู้สึกโกรธ มาท่านอุปมาเปรียบ แท้ไม่ใช่อุปมาเปรียบคราวนี้ พระองค์ สงสารมนุษย์สัตว์ เมตตาสัตว์ คำว่าเมตตานั้น คือหมายจากมิตร คนชั้นใดชั้นใด เหมือนกับพระองค์เท่านั้น ไม่เลือกชั้นต่ำชั้นสูง หยาบละเอียดเร็วสามอะไรต่าง เมตตาอย่างเดียว เมตตาอะไร เมตตาอยากจะให้เขาพ้นจากความชั่ว ที่เขาทำนั่นเขาไม่รู้ตัว พระองค์พ้นจากความชั่วแล้วอยากจะให้เขา เว้นจากความชั่วอย่างพระองค์ ไม่อยากให้เขาทำผิด การไม่รู้สึก ทำไปด้วยความงมงาย จึงได้เมตตาเขา มนุษย์ หรือสัตว์ต่างๆที่ทำชั่วลงไปนั้น คือกรรมชั่วที่ทำไปแล้วนั้น มันเสวยวิบาก นับภพนับชาติไม่ถ้วน ไม่บางทีก็อาจสามารถได้รับใน ชาตินี้หรือชาติต่อๆไปก็มี หรือบางทีมันตั้งหลายภพหลายชาติ จึงค่อยได้รับก็มี กรรมที่มนุษย์สัตว์ทั้งหลายทำลงไปแล้ว เขาย่อมได้รับ กรรมนั้นๆคนอื่นรับแทนไม่ได้ อันที่กรรมมันติดตัวอยู่นั่นเนี่ย ท่านสงสารในเมตตา อยากจะให้เขาละชั่ว กรรมนิดๆหน่อยๆ ทำแล้วต้องเป็นของตัวทั้งนั้น ลองคิดดูสิมนุษย์ของพวกเรา เกิดมาเรียกว่า ทำกรรมไม่รู้จักจบจากสิ้น เกิดขึ้นมาทุกคนต้องทำกรรมอย่างนั้นล่ำไป กรรมดียังชั่วหน่อย ทางกรรมชั่วนั้นสิ มันเป็นเหตุให้เดือดร้อนภายหลัง ในชาตินี้ทุกคนเกิดขึ้นมา ต้องมีคนละอย่างสองอย่างหรือมีมากกว่าไปกว่านั้นอีก ได้ทำกรรมชั่วไปแล้ว โดยความ ไม่รู้ตัวก็มี ถึงรู้ตัวก็ฝ่าฝืนทำก็มี ทำโดยการจำเป็น ทำโดยการบังเอิญ นั่นกรรมชั่วที่ตนทำ พระองค์เมตตาตรงนี้แหละ อยากจะให้พ้นจากอยากจะให้ มนุษย์สัตว์ทั้งหลาย ไม่ให้ทำกรรมโมนี้แหละ ให้เว้นจากกรรมโมนี้เรียกว่ามิตร พระองค์เป็นมิตรหมด เมตตาคือมิตร พระองค์ดีแล้วก็อยากให้คนอื่นดีอย่างพระองค์ พระองค์พ้นจากกรรมแล้วก็อยากจะให้มนุษย์ผู้อื่นพ้นจาก อย่างพระองค์ พระเทวทัตคิดประทุษร้ายพระองค์ ถึงขนาดที่จะ ฆ่าพระองค์ พระองค์สงสารเอ็นดู อันเทวทัตนั้นทำความชั่ว เหลือหลาย ทำไมยังไปทำอย่างนั้นเนาะ สอนดิบสอนดีแล้วทำไมยัง กลับไปทำชั่วอย่างนั้นเนาะ สอนจนกระทั่งได้โลกิยฌาน ทำไมยังไปแกล้งทำความชั่วอย่างนั้นจึงไปลุอำนาจของความชั่วอย่างนั้น ท่านอุปมาเปรียบไว้ พระองค์ เอ็นดูเมตตาปรารถนาหวังดี ต่อเทวทัตชั้นใด เหมือนกับพระราหุลของ พระโอรสของพระองค์ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน อันนั้นอุปมาเปรียบไปเฉยนะ แต่พระองค์ไม่มีหรอกอันที่จะ เอ็นดูเมตตาเอ็นดูเมตตาปรารถนาอยากให้ พ้นจากทุกข์ อันพระราหุลนั้นท่านไม่มีเมตตาท่านไม่มีเอ็นดูเลยแหละท่านไม่ปราร ไม่มีรักมีเอ็นดูเลยแหละ ท่านนั้นปรารถนาอย่างนั้นธรรมดาสามัญชน คือรักลูกชั้นใด พระองค์รักพระราหุลชั้นใด ก็รักเอ็นดู พระเทวทัตชั้นนั้นเหมือนกัน นี่ความเมตตาของพระองค์ เมตตาเหลือหลายจึงว่า ถ้าหากว่าผู้นั้นพ้นจากความชั่วแล้วคราวนี้ดีใจ เรียกว่ากรุณา เกิดความดีใจพอใจ พอใจในการที่เขาพ้นจากความชั่ว คือธรรมดาถ้าหากว่าลูกของเรางี้แหละ ทำความชั่วแล้วก็คิดอยากจะให้เขาพ้นจากความชั่ว ถ้าเขาพ้นจากความชั่วแล้วก็ดีใจอันนั้นเรียกว่ากรุณา สงสารเอ็นดู ความกรุณาของพระองค์มีมากมายเหลือหลาย เรียกว่ามหาการุณิโกนาโถ พระองค์มีมหากรุณาอย่างยิ่ง มันก็ห่วงน้ำมหาสมุทร ไม่มีขอบเขต ไม่ได้เลือกชั้นวรรณะบุคคล จะเป็นญาติมิตรพวกพ้องพี่น้องหรือเป็นชาติไหนชาติไหนก็ตาม มีมหากรุณาทั่วกันหมด ทุกหนทุกแห่ง คราวนี้ที่จะให้เป็นเมตตาก็ดีเป็นมหากรุณาก็ดี เพราะ วิสุทธิคุณ ความบริสุทธิ์หมดจดของพระองค์นั้นต่างหาก อย่างพวกเรา ที่จะเห็นคุณพระพุทธเจ้า ด้วยน้ำใจจริงแท้นั้น ต้องเมตในต้องมี กำลังใจ ต้องตั้งมั่น ถึงไม่บริสุทธิ์เหมือนกับพระองค์ก็ให้ตั้งมั่น ลงแน่วแน่เต็มที่ ถ้าจิตตั้งมั่นแน่วแน่เต็มที่พิจารณาถึงคุณ ไม่มีที่สิ้นที่สุด อันนั้นพระองค์ บริสุทธิ์มากล้นเหลือหลาย พระองค์จึงเคยมีเมตตา กรุณายังเรื่องมหากรุณาอย่างยิ่ง ความบริสุทธิ์ของพระองค์นั้น เมตตากรุณาแล้ว หากว่ามนุษย์สัตว์คนใด ทำตาม เมตตาปรารถนาอยากจะให้ดีหวังดีครั้นเมื่อ บุคคลนั้นได้ดีแล้วก็เกิดมุทุตาขึ้นมา ครั้นเมื่อบุคคลนั้น ไม่ทำดีไม่งดเว้นจากความชั่ว ยังทำอยู่ฝ่าฝืนทำอยู่ เมื่อหมดกำลังแล้วพระองค์ก็ ตั้งอยู่ในอุเบกขา ไม่ได้กังวลเกี่ยวข้อง ไม่เหมือนกับมนุษย์ อย่างบิดามารดารักลูก ถ้าเมื่ออบรมสั่งสอนไม่ได้ก็เกิดโทมนัสน้อยใจ บางคนยังทวงหนี้ทวงสินอีกซ้ำเลี้ยงมาจนเติบโตมันก็ไม่ฟังถ้อยฟังคำ อุตส่าห์สละเสียเงินเสียทองมากมาย มาทวงหนี้เขาซ้ำอีก ถ้าองค์ไม่มี ปล่อยวางเฉยเลย ความบริสุทธิ์ของพระองค์เป็นอย่างนี้ไม่เหมือนกับคนมันธรรมดาสามัญ ถ้าหากคนใด ที่จะ พิจารณา เมตตากรุณา ของพระองค์ให้เต็มที่เต็มเปี่ยมได้ เห็นได้ใจของตนเอง ต้องมีสมาธิเสียก่อน ถ้าพิจารณาเผินๆไม่เห็นหรอก อย่างพระพุทธเจ้า ถ้าหากพิจารณายังกว้างไปนะ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่นับถือพระพุทธเจ้าเพราะอะไร ก็เพราะมีเมตตา มีกรุณาเพราะมีวิสุทธิคุณนี่เอง แต่เราก็มานับถือพุทธศาสนาก็นับถือตามเขาไป หาได้รู้ไหมว่าเมตตาของพระองค์ขนาดไหนกรุณามีขนาดไหน ปัญญาวิชุนมีปัญญาของพระองค์มีขนาดไหน แก่มนุษย์ชาวโลก เลยนับถือตามๆกันไปเฉยๆ อย่างนี้แหละเรียกว่า ยังไม่เห็นคุณของพระองค์ คันถ้าหากว่าเห็นด้วยตนเองจริงๆจังแล้ว มันเหลือที่จะพูดไม่ออกหรอก เพราะคุณนั้นยิ่งใหญ่เหลือประมาณ จะพิจารณาแง่ไหนมุมไหนถูกหมด อย่างเรามาปฏิบัติก็เพราะเหตุ ธรรมเทศนาที่พระองค์สอนไว้เมตตาไว้แต่ก่อน เรามาได้ฟังได้ยินก็ยัง จึงค่อยมาปฏิบัติได้หน่อยๆนึง มาเป็นอุบาสกอุบาสิกามาเป็นภิกษุสามเณร อย่างเป็นพระเป็นสงฆ์ ได้บวชนี่ก็เพราะพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จะดำรงคงชีวิตอยู่ได้ก็เพราะเมตตาคำสอนของพระพุทธเจ้า เราปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เหตุนั้นจึงว่า พระคุณในเหลือหลาย คันหากพิจารณาลงไปถี่ถ้วนนะมากมายเหลือที่จะกรณนาครับ นั่นจึงว่า ให้พากันพิจารณาเอา ด้วยตนเองอย่าไปใช้อย่าให้คนอื่นบอก มันจึงรู้แจ้งเห็นจริง อันนั้นรู้แจ้งเห็นจริงได้ชื่อว่าเห็นธรรมเห็นจริงคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงจะเชื่อ ตามธรรมคำสอนที่ท่านเทศนาให้ฟัง ว่าเป็นจริงอย่างไร ถ้าไม่เห็นด้วยตนเองก็ไม่เห็นตามเป็นจริง เอาละเทศนาเท่านี้ ระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า ด้วยการทำดี ท่านปรารถนาหวังดีต่อเรา แต่เราไม่ทำดี มันกงกันข้าม และชื่อว่าเนรคุณก็ถูก และชื่อว่าไม่เอาใจใส่ก็ถูก เราทำดิบทำดีมันสมกับเจตนาของพระองค์ ไม่ได้หวังตอบแทนอะไรเลยพระองค์ทำ ปรารถนาหวังดีต่อเรา ปรารถนาอยากให้เราบริสุทธิ์หมดจดจริงๆ เอ็นดูเมตตาหวังดีต่อเรา ถึงว่า ทำผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ ก็ แนะนำตักเตือนพร่ำสอน อย่างพระองค์สอนให้ละความชั่ว ให้พระอย่างเงี้ย ท่านสอนเฉพาะพระ ที่ละความชั่ว ด้วย การบัญญัติสิกขาบทวินัย ปาราชิกสังฆาทิเศษนิสกีปายิตีตลอดถึงสุกกฏทุภาสิทธิ ตลอดถึงอภิสมาจาร นั้นของที่ไม่ควรเล็กๆน้อยๆ แนะนำพร่ำสอนหมดทุกสิ่งทุกอย่าง กลัว พวกเราจะทำชั่ว บอกแนะนำไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง ดักไว้ทุกด้านทุกทาง แต่คนเรามันฝ่าฝืน ทำไปจนได้ความชั่วนั้น ด้านฆราวาส ก็อันเดียวกันนั่นแหละ กับเรื่องพระก็ดี ถ้าหากว่าทำ ถึงที่ธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วถึงที่ธรรมะอันเป็นจริงของพระพุทธเจ้าแล้ว เห็นความผิดพลาดของตนนิดๆหน่อยๆ เรียกว่าพยดัสสีวา ที่พระองค์เห็นไอ้ที่พระองค์เทศน์ให้ฟัง ของนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะ โทษประมาณเล็กๆน้อยๆก็ละได้ ความบริสุทธิ์ของ พระองค์เทศนาวันนี้เรียกว่าเห็นความบริสุทธิ์ของตนจริงๆ ละเล็กๆน้อยๆก็ละได้หมด การละเล็กๆน้อยๆนั้น มันก็เข้ากับหลัก ที่อภิสมาจารย์ ท่านสอนไว้นั่นเอง เหตุนั้นเราจึงควร ระลึกถึงพระคุณของพระองค์ ไม่ใช่เอาพุทโธมาว่าพุทโธเฉย แต่เอาพุทโธมาว่าเฉยๆมันก็ยังขลังพอแล้ว ถ้าพิจารณาพุทโธนั่นน่ะ คือท่านตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้าเลยมาแนะนำตักเตือนพร่ำสอนเรา ให้เราละชั่วทำดี พิจารณาลงไปอย่างนี้เห็นชัดโดยตนเอง นั่นเรียกว่าพุทโธ อาการเห็นนั่นเรียกว่าพุทโธ ความรู้ขึ้นมาเรียกว่าพุทโธ ถึงพุทโธแท้ทีเดียวนั้น ไม่ใช่นึกเฉยๆไม่ใช่คิดนึกเอาเฉยๆเอาพฤติกรรมไม่เฉย เรารู้แจ้งเห็นจริง คุณพระพุทธเจ้านั่นเป็นพุทโธโดยเฉพาะ เหตุนั้นจึงให้พิจารณาพุทโธ พุทโธคำเดียวนะ ระงับอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างหมด มีแต่จิตผ่องใสสะอาดอยู่ภายใน นั่นแหละเป็นพุทโธเบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนกับดอกไม้ดอกบัว บานเต็มที่เลย เหมือนกับพระอาทิตย์พระจันทร์ ใสสว่างจ้าเต็มที่เลย